สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพามาดูการอัปเดต Title Block ของ AutoCAD ด้วยโปรแกรม TB CAD กันนะครับ มันจะมีขั้นตอนยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ลำดับแรกเราก็เปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา หลังจากนั้นเราเลือก Title Block ที่ต้องการอัปเดตนะครับผม ในนี้เราก็เลือกไปนะครับ สาเหตุที่ต้องเลือกนะเพราะว่ามันรวดเร็วกว่าในการโหลดนะครับผม จากนั้นเรากดเชื่อมต่อไปนะครับผม โอเคนี่มันก็เชื่อมต่อไฟล์ที่เรา Active อยู่เลยที่เราเปิดอยู่ ตรงนี้เป็น test 01 ตรงนี้ก็ต้องเป็น test 01 เหมือนกันนะครับ ผมหลังจากนั้น เราก็ทำการโหลดบล็อก แล้วก็โหลดเฉพาะบล็อกที่เราเลือกอยู่เท่านั้นนะครับผมก็โหลดขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้เราก็จะได้บล็อกมาแล้วนะครับผม19บล็อก อันนี้คือเวลาที่ใช้ในการโหลด 1 วินะครับผมแล้วก็บล็อกที่เราเลือกอยู่ทั้งหมด ก็เป็น 19บล็อกเหมือนกัน อันนี้ก็จะเห็นว่ามีความเร็วในการโหลดบล็อกขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ทำการโหลด attribute and value นะครับ คือการโหลดค่า attribute ของบล็อกขึ้นมานั่นเองนะครับผมว่าแต่ละบล็อกเรามี attribute อะไรเก็บค่าอะไรอยู่บ้างนะครับ จากนั้นเราก็มาอัปเดตนะครับ ก็คือ อัปเดต description นะครับ ก็คือเราอยากให้ตัว attribute ไหนใส่ค่าอะไรเข้าไปตรงนี้เราก็พิมพ์ได้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตโดยการเพิ่ม revision นะจาก revision ปัจจุบันเป็น 00 ผมจะเพิ่มเป็น 01 นะครับ เนี่ยกดหน้าถัดไปนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 15 นะครับ 2025 ตรงนี้ก็เปลี่ยน revision number เป็น 01 นะครับ ก็คือตามที่เราจากนั้นกดโอเคไปนะครับ โอเค อันนี้เราก็ทำการ เพิ่มค่าที่เราต้องการอัปเดตเข้ามาอย่างตัวตารางแล้วนะครับผม จากนั้นก็กดอัปเดต Title Block ได้เลยนะครับผม จากนั้นก็มาติ๊กอีกทีหนึ่งว่าเราต้องการอัปเดตตัว attribute ไหนบ้างนะครับ ก็คือเมื่อกี้ที่เราเพิ่มมานั่นเองนะครับ สาเหตุที่เราไม่ select all นะเพราะว่ามัน รวดเร็วกว่านะครับผมเลือกเฉพาะค่าที่เราต้องการอัปเดตเพราะค่าอื่นมันก็เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเรากดโอเคไปนะครับผม อันนี้ก็มาเลือกว่าเราต้องการอัปเดต Title Block บล็อกไหนบ้างนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ 19 บล็อกนะครับของเรา เราก็ select all ไปเลยนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ อันนี้มันก็จะทำการอัปเดตให้เรานะครับ โอเค นี่ก็อัปเดตเสร็จกลับมาดูที่บล็อกของเรานะครับผม โอเค เมื่อกี้สิ่งที่เราเพิ่มก็จะมานะครับผม ก็จะมาทั้ง 19 บล็อกนะพอเราอัปเดตไปทั้งหมดนะครับ โอเค นี้ก็เสร็จแล้วนะครับการอัปเดต Title Block นะครับ แล้วถ้ามันมี 2 โปรเจกต์นะครับ แล้วเราต้องการไป อัปเดต Title Block อื่นๆ ที่ไม่ใช่โปรเจกต์เดียวกันนะครับ แล้วก็ Title Block คนละ type กันนะครับ ลองสาธิตให้ดูบ้างเราก็ disconnect ไปก่อนนะครับผม แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับไฟล์ใหม่อีกครั้งนะครับผม ก็กด connect ไปนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้ Title Block มันจะเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับผม ก็คือตัวโปรแกรมเองจะมีการเซฟ DWG Title Block ไว้นะครับผม ก็คือเซฟว่า DWG ไฟล์เนี่ยใช้ Title Block อะไร ถ้าเราได้บันทึกไว้ต่อไปเวลาเรา connect อย่างเนี้ย มันก็จะดึงค่ามาให้นะครับว่า Title Block เนี่ยมันใช้อยู่กับไฟล์นี้นะ ถึงเราเปลี่ยนไปไฟล์อื่น ถ้าเรามีการบันทึกมันก็จะดึงพวกชื่อ Title Block ขึ้นมาให้ทำให้เวลาเรากด connect เสร็จ เราสามารถมา select แล้วก็ โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็ตามสเต็ปเดิม 1 2 3 4 ก็โหลดไปก็มี 19 บล็อกนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้อง select ก็ได้ครับ เรา select แค่ตอนโหลดบล็อกขึ้นมาอย่างเดียวนะครับ โอ เค หลังจากนั้นเราทำการเรากดโหลดบล็อกแล้วก็โหลด value ของ attribute ขึ้นมานะครับ โอเค นี้ก็โหลด value attribute ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยครับ นั้นก็อัปเดต description เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราก็พิมพ์ไป ที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ก็เป็น 01 นะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ จากนั้นก็ กดปุ่ม Update Title Block นะครับ แล้วก็เลือกเฉพาะค่าที่เราต้องการอัปเดตนะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ โอเค นี่ก็ทำการอัปเดตให้เรานะครับ โอเค จะสังเกตว่าตัว Title Block จะมี region เพิ่มเข้ามาให้นะครับ โอเค นี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็เซฟไปนะครับ เดี๋ยวผมลองทำการdisconnect ไปนะครับ disconnect ไป โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปเชื่อมไฟล์ test 01 กันดูนะครับว่าชื่อ title block เนี่ยมันจะเปลี่ยนกลับไปยัง type ที่ไฟล์ test 01 ใช้อยู่ไหมนะครับ ก็คือมีการบันทึกไว้แล้วว่าตัวไฟล์01ใช้ title block ชื่อนี้นะ เดี๋ยวเวลาทุกครั้งที่ connect เนี่ยมันจะ โหลด title block มาให้อัตโนมัติครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Title Block 1นะครับ อันนี้คือ Type 1แล้วก็ใน Test 02ใช้ Type 2อยู่นะมันก็จะดึงให้อัตโนมัติเพราะเราถ้าเรามีการบันทึกไว้แล้วเราก็ connect ไฟล์แล้วก็หลังจากนั้นก็ select แล้วก็ load แล้วก็โหลดค่าของ attribute ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ทำการอัปเดต description นะครับ แล้วก็อัปเดต title block ได้เลย สเต็ปก็มีประมาณนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลส่วนใดผิดพลาดประการใดทางผมก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ